สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของ Kobelco เอส เค สองร้อย Mark X Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ วันนี้เขาก็ยืนข้างถังควรกับ Mark สิบ นะครับ Mark สิบ เอส เอ็ม พามาดูอีกทีมงานหนึ่งครับที่ เปิดบ่อไบโอแก๊สใหม่นะครับ นี่ก็เป็นชั้นแรกที่เขาขุดนะครับ โอ้ทำไมคันนั้นเอียงๆนั่นน่ะนะ เอส เอ็ม เจอกับ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เค สาม วี เจอกับ เค ห้า วี หน่อย อ่า มาดูมุมข้างหลังเขานะครับ เพราะว่ามุมนี้มันไม่มีลมแล้วก็แสงมันสวยนะครับ ก็เลย มายืนถ่ายด้านข้างของเขานะครับ ฝั่งข้างหน้านี่ย้อนแสงนะครับ ย้อนจนมืดนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเขาตักไวอยู่นะครับ ตักไวดีเหมือนกัน สิบสองนาทีนี้ได้อยู่สามดัมครับ สามสี่ดัมเลยล่ะ ดินสวยดินแดงนะครับ ทีมนี้ก็เป็นทีมเดียวกัน กับที่รถแทรกเตอร์ X อ่าแทรกเตอร์ของ ฮิตาชินะครับ เป็นทีมเดียวกัน งานใหญ่ๆครับต้องใช้สิบล้อถึงจะคุ้มนะครับ ไม่มีหกล้อวิ่งด้วยครับ สิบล้อมันแบกได้ครับมันมีความคุ้มค่าของมันสูง สองนาทีครึ่งคุณผู้ชม เอา เออ จมไม่จมจมไม่จมเออ ไม่หมดครับ น่าจะสามสี่สี่นะครับ หนุนแทร็กตัวเองหน่อยครับคุณผู้ชม โคตรสมบัติกรุ๊ป อ่า โอ้ยลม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  หมุนแท็กไหมครับมีกระดกมีกระดก โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ขอบคุณไปยังเถ้าแก่แล้วก็ผู้รับเหมาทีมงานนะครับที่เอื้อเฟื้อให้กับทางช.วัชรพลเข้ามารีวิวการทำงานของเครื่องจักร ของทีมงานท่านได้นะครับ อ๋อจริงๆก็ ทุกทีมงานก็ให้ถ่ายนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับทีมงานและว่าผู้รับเหมา หลายๆทีมงานเขาก็เป็น เอฟ ซี ผมนะครับเป็น เอฟ ซี ช.วัชรพลหรือว่า ดูคลิปช.วัชรพลอยู่นะครับ สองสี่ศูนย์ครับคุณผู้ชม เอฟ เอ็น สองห้าสองสี่นะ อ๋อไม่เห็นงานขุดครับสิบล้อบัง รู้สึกว่ากระบอกอาร์มนี่จะรั่วครับ Super XM นี่เป็นสเปคแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่า boom arm เขามีการเสริมพิเศษให้นะครับ ตั้งแต่โคลนบูมยันปลาย arm นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเขานี่เป็นช่วงล่างแบบ roller นะครับ roller บนแล้วก็ มีการเสริม ซองล้อนำนะครับ นี่เป็นสเปคแข็งแกร่งนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับค่อนข้างที่จะมีความทนทานสูงนะครับ สำหรับ เอส เอ็ม เป็นราคาด้วยนะครับราคานี้ไม่ขยับลงเลยนะครับ ราคาในแข็งโป๊กเลย ทำเวลาได้ดีครับหกนาทีเองครับสองดัม เอา สองสีไม่รอดครับคุณผู้ชม ไม่รอดนะสองสีนะ ขนาดสามสี่สี่ยังลำบากครับ โอ้โอ้ อ่ะ รอดำนิดนึงครับ รถดำจอดรออะไรเนาะ มาแล้ว เอส เอ็ม ถือว่ายังใหม่นะครับ เอส เอ็ม ไม่รู้ว่ากี่พันชั่วโมง รอหน่อยนึงครับคุณผู้ชมครับ กำลังเข้ามา เออ ที เค เค ที เค เค หรือว่า โคตรสมบัติกรุ๊ปนะครับ อ่าเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วครับตรงตรงอ่าตรงมุมบ่อนะครับ มุมบ่อแล้วว่าขอบบ่อ ก็ขุดเป็น แนวตั้งแบบเก้าสิบองศาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนดึง slope แล้วก็ตอน จะทำดินนะครับอ่าขอบอ่างนะครับขอบบ่อก็ค่อยดึง slope ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้น่าจะสองหกศูนย์นะครับดูจากหุ่นเขาแล้ว สองหกศูนย์นี่กำลังดีครับคุณผู้ชม เออ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับ ทีมงานเสี่ยวหวานนี่ครับ เป็นลูกลังครับนั่น มันตกลูกลังมา สามดัมน่าจะไม่ถึงสิบเอ็ดนาทีนะครับ ที่สำคัญคือเขาใส่เยอะด้วยนะไม่ได้ใส่น้อยนะครับ ดินมันค่อนข้างอุ้มนะครับ ดินมันเปียกๆค่อนข้างอุ้มมันก็เลย ได้ปริมาณงานไวครับ สิบนาทีครึ่งคุณผู้ชมมาดูเขาออกตัวหน่อยครับสองหกศูนย์เป็นยังไง มันหนืดครับมันหนืด ไม่ออกหนึ่งพิเศษนี้ไม่ได้นะ เออ ต้องออกหนึ่งพิเศษครับจมครับจมจมโอ้โห ดันนะครับดัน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  เออ ได้แรงส่งนิดหน่อยก็ยังดีครับสุดอาร์มก่อน <laughs> ใหม่ๆครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ดูกันอีกดัมแล้วกันคุณผู้ชมถ้าโทรศัพท์ไม่ร้อนตัดจบก่อนนะครับน่าจะได้เห็น สี่ดัมนะครับ ตอนนี้จอเริ่มมืดมองไม่เห็นจอแล้วครับ <laughs> เปลี่ยนลายเลยครับสามสี่สี่ โอเค สี่ดำนี่ประมาณ น่าจะประมาณสิบสามนาที กว่าสิบสี่นาทีนะครับ จริงๆถ้ารวมเวลาเขาตักนั่นก็น่าจะประมาณสักสิบนาทีในนิดครับสิบนาทีหน่อยๆ ติดตุ๊กตามิชลิน โอ้ น่าจะอีกดัมหนึ่งนะครับดินหมดพอดีตรงนี้ โอ้โห งัดแข็งก็กระดกครับ อ่าน่าจะอีกตักหนึ่งโอเคผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด see first กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานรถแมคโครรถดัม ทีมงานโคตรสมบัติก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ จัดให้ชมสิบสี่นาทีครับ